สวัสดี Warrior of the Galaxy ทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้ผมมีรีวิวฉบับเต็มเกี่ยวกับ โครงการจัดหาเครื่องบินถังเชื้อเพลิง Tanker Aircraft Acquisition ของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาดูการแสดงสมรรถนะ ความเป็นไปได้ ราคา ผลกระทบและความท้าทายทั้งหมดกันครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้ทำสัญญาจัดหา Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT บวกซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดของเครื่องบินขนส่ง เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Multi-Role Tanker Transport เครื่องบินลำนี้ถูกเลือกให้เป็นเครื่องบินถังเชื้อเพลิงสำหรับกองทัพอากาศไทยเป็นครั้งแรก และถือเป็นลูกค้ารายแรกของรุ่น MRTT บวกด้วยถึงแม้จะสั่งเพียงลำเดียวในตอนแรก แต่ก็สร้างความตื่นเต้นในวงการกลาโหมไทยอย่างมาก เครื่องบิน MRTT บวกจะถูกดัดแปลงจากเครื่องบินพาณิชย์ เอ สามร้อยสามสิบ neo ไปเป็นรุ่นทหารโดยจะมีการติดตั้งระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศทั้งแบบบูมและ Hose and Drop พร้อมกับความสามารถเสริมเช่นห้องโดยสาร วี วี ไอ พี ชุด Evacuation ทางการแพทย์ เอ็ม อี ดี อี วี เอ ซี และการขนส่งบุคลากรทั่วไปจุดส่งมอบของโครงการนี้ถูกตั้งไว้ในปี สองพันยี่สิบเก้า หลังการดัดแปลงที่ศูนย์ MRTT ที่เกตาเฟ ประเทศสเปนในปี สองพันยี่สิบหก เรื่องราคาอย่างเป็นทางการยังไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน แต่มีรายงานว่าในงบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า ได้กันเงินไว้ราว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทไทย ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับโครงการนี้แม้จะมีงบที่จัดสรรไว้แต่ก็ยังไม่มีสัญญาทางการเปิดเผยว่าราคาเต็มขององค์การดัดแปลงและการส่งมอบจะเป็นเท่าใด การเลือก เอ สามร้อยสามสิบ MRTT บวกถือเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนโฉมกองทัพอากาศไทย เพราะจะสร้างศักยภาพ เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ให้กับเครื่องบินรบเช่นกริเพนและ เอฟ สิบหก ได้ ซึ่งจะช่วยให้ปฏิบัติการทางอากาศมีระยะไกลขึ้น ทรงพลังขึ้นและสามารถปฏิบัติภารกิจหลายประเภทได้พร้อมกัน เช่นสนับสนุน เอช เอ ดี อาร์ Humanitarian Assistance and Disaster Relief และปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ หากมองที่สมรรถนะตัว MRTT บวกจะติดตั้งเครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent เจ็ดพัน พร้อมปรับปรุงอากาศพลศาสตร์และวิงแลตเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าและสามารถรับน้ำหนักขึ้นบินสูงสุด เอ็ม ที โอ ดับเบิลยู ได้ถึง สองร้อยสี่สิบสอง ตัน ซึ่งสูงกว่ารุ่นเดิมประมาณ เก้า ตัน ส่วนโครงสร้างโดยรวมของเครื่องบินยังมีความคล้ายคลึงกับรุ่น MRTT รุ่นก่อนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการฝึกอบรมและการซ่อมบำรุง เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติการจริง แม้ว่าไทยยังไม่ได้นำ MRTT บวกมาใช้งานจริงในสนามรบแต่เป้าหมายคือให้มันช่วยให้เครื่องบินรบมี เวลาบินในอากาศนานขึ้น และสามารถบินไกลออกไปได้มากขึ้น โดยไม่ต้องลงจอดเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ การมีเครื่องบินถังแบบนี้ยังเพิ่มความยืดหยุ่นในปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางทหารหรือภารกิจช่วยเหลือภัยพิบัติภายในประเทศหรือระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามมีข้อท้าทายหลายประการที่ไม่อาจมองข้ามได้ เริ่มตั้งแต่ ต้นทุนสูง ไม่ใช่แค่ราคาซื้อแต่รวมถึงค่าแปลงเครื่องให้เป็นรุ่นทหาร ค่าอุปกรณ์เติมเชื้อเพลิง ระบบบูม โฮส การฝึกนักบิน ลูกเรือ สถานีสนับสนุนภาคพื้นดิน อะไหล่และการซ่อมบำรุงในอนาคตเป็นต้น อีกปัญหาคือเวลารอการส่งมอบนาน ถึงแม้สัญญาจะทำในปี สองพันยี่สิบห้า แต่การแปลงเครื่องในเกตาเฟ่เริ่มในปี สองพันยี่สิบหก และเครื่องบินจะถูกส่งมอบในปี สองพันยี่สิบเก้า ระหว่างนี้ไทยจะยังไม่มีเครื่องถังแบบเต็มรูปแบบที่พร้อมใช้งานทันที ทำให้การปฏิบัติการระยะไกลยังคงมีข้อจำกัด การสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสนับสนุน เอ็ม อาร์ ที ที บวกก็เป็นเรื่องใหญ่ ไทยต้องมีศูนย์ซ่อมบำรุงที่มีความเชี่ยวชาญ ต้องมีอะไหล่ต้องฝึกคนต้องจัดระบบโลจิสติกที่ซับซ้อน ถ้าไม่มีการเตรียมพร้อมที่ดีอาจเกิดปัญหาค่าบำรุงรักษาสูงหรือการรออะไหล่นาน นอกจากนี้ในบริบทสงครามหรือความขัดแย้งเครื่องบินถังอาจกลายเป็นเป้าหมายสำคัญ การป้องกันเครื่องบินถังระหว่างปฏิบัติการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ต้องมีการคุ้มกัน ระบบป้องกันตนเองและการวางแผนเส้นทางบินให้ปลอดภัย พูดถึงประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์โครงการนี้จะยกระดับบทบาทไทยในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการร่วมฝึกซ้อมกับประเทศพันธมิตร หรือการเสนอความร่วมมือในภารกิจระหว่างประเทศ ไทยจะมีความสามารถในการสนับสนุนเครื่องบินต่างชาติได้ในอากาศของตนเอง และสามารถแสดงศักยภาพด้านอากาศยานทางยุทธวิธีได้มากขึ้น ถ้ามองในแง่ราคา versus คุณค่า ถ้าไทยสามารถบริหารจัดการโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนจากการทำมูกับองค์การเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงภายในประเทศ เช่นกับไทย Aviation Industry จะช่วยลดต้นทุนระยะยาว ในท้ายที่สุดแม้การจัดหา เอ็ม อาร์ ที ที บวกจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทันทีในปี สองพันยี่สิบห้า แต่เป็นการวางรากฐานเพื่ออนาคตทางอากาศยานไทย เป็นโครงการที่มีศักยภาพสูงแต่ต้องใช้เวลาจัดการที่ดีและวิสัยทัศน์ระดับชาติ หวังว่ารีวิวนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจจุดแข็ง ความเป็นไปได้และอุปสรรคขององค์การจัดหาเครื่องบินถังเชื้อเพลิงของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ Warrior of the Galaxy สวัสดีครับ